อืมคล้ายมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ใครเคยกินลูกชิ้นศรีไทยกันบ้างคะ ยกมือขึ้น ซึ่งตอนนี้มันไม่มีขายแล้วนะ แล้วก็มีคนเรียกร้องเยอะมากๆเลยนะคะ ว่าคิดถึงอยากกินน้ำจิ้มลูกชิ้นศรีไทยบ้างจังเลย เชฟแว่นเนี่ยก็เลยไปใช้เวลาแกะสูตรอยู่นานมากๆนะคะ เพื่อที่จะมาทำตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์ให้กับเชฟแว่นด้วยนะ จะได้มีกำลังใจไปแกะสูตรใหม่ๆมาให้คุณผู้ชมอีกค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยนะครับ น้ำจิ้มไก่ครับ ซอสพริก น้ำกระเทียมดอง พริกแห้ง พริกจินดาแดง ซอสมะเขือเทศ กรดมะนาว น้ำส้มสายชู ผงชูรส เกลือป่น น้ำมะขามเปียก สำหรับตรงนี้นะครับ คุณนักเรียนก็สามารถใช้ลูกชิ้นเป็นประเภทอื่นได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้เป็นไส้กรอกกับเบคอนนะครับ ทีนี้เราไปลงมือทำกันได้เลยครับ เราจะมาหั่นไส้กรอกกันก่อนเลยนะครับ เราจะหั่นครึ่งนะครับ หั่นครึ่งออกมาประมาณนี้นะครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาพันเบคอนกันครับ สำหรับตัวเบคอนเดี๋ยวเราก็จะผ่าครึ่งเหมือนกันครับ พอเราผ่าเบคอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาห่อไส้กรอกกันครับ วิธีการห่อนะครับ เราก็จะม้วนเข้าไปอย่างนี้ได้เลยครับ ให้ออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ และให้เรานำไม้ลูกชิ้นนะครับ จะใช้เป็นไม้เหลี่ยมหรือไม้กลมก็ได้นะครับ มาเสียบกัดไว้ครับ ให้ได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ ให้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าไส้กรอกกับเบคอนที่เราเตรียมไว้จะหมดได้เลยนะครับ
Okay.
พอเราเตรียมไส้กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะนำไปพักไว้ก่อนครับ ต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มลูกชิ้นกันเลยครับ ก่อนที่เราจะทำน้ำจิ้มลูกชิ้นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะนำพริกแห้งมาทอดก่อนนะครับ เราจะทอดพริกแห้งให้มีความหอมกับความกรอบนิดนึงนะครับ พอพริกแห้งของเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ทีนี้เราก็นำขึ้นไปพักไว้ก่อนครับ เราจะนำพริกจินดามาโขลกแบบหยาบๆนะครับ เราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็นำพริกทอดก็มาโขลกหยาบๆเหมือนกันครับ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ เรามาทำน้ำจิ้มกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำจิ้มไก่ลงไปในกระทะก่อนนะครับ ตามด้วยซอสพริกครับ น้ำกระเทียมดอง ผงชูรส น้ำส้มสายชู เกลือป่น กรดมะนาว ซอสมะเขือเทศ น้ำมะขามเปียก คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวด้วยไฟกลางนะครับ เคี่ยวไปให้ตัวน้ำจิ้มของเราเดือดได้เลยนะครับ พอเราเคี่ยวจนน้ำจิ้มเริ่มเดือดประมาณนี้แล้วนะครับ ต่อไปให้เราใส่พริกจินดาแดงที่เราโขลกไว้ครับ พร้อมกับพริกทอดนะครับ แล้วเราก็คนให้เข้ากันครับ พอคนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วเราก็จะรอพักไว้ให้เย็นตัวลงแล้วก็พร้อมขายได้เลยครับ เรามาทอดไส้กรอกพันเบคอนกันเลยนะครับ วิธีการนะครับ เราจะตั้งน้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลางนะครับ และเราก็ค่อยๆหย่อนไส้กรอกเบคอนลงไปนะครับ เราจะไม่ทอดแบบในน้ำมันร้อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวตัวไส้กรอกของเรามันจะไหม้ก่อนที่จะสุกทั่วถึงกันนะครับ เราจะค่อยๆทยอยทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอเราทอดไส้กรอกเบคอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยครับ เราจะนำใส่ถาดพักให้สะเด็ดน้ำมันอย่างนี้เลยครับ และเราก็จะทอดไส้กรอกส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับ และนี่ก็คือไส้กรอกพันเบคอนพร้อมกับน้ำจิ้มที่เราแกะสูตรมาจากน้ำจิ้มศรีไทยกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปชิมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นทุนของน้ำจิ้มกันก่อนเลยครับ ก็สำหรับต้นทุนน้ำจิ้มนะครับ จะอยู่ที่ หกสิบสี่บาทเจ็ดสตางค์ครับ ได้ปริมาณออกมา แปดร้อยสี่สิบ กรัมครับ ต้นทุนจะอยู่ที่กรัมละ เจ็ด สตางค์ครับ หรือถ้าเกิดคิดออกมาเป็นหนึ่งขีดนะครับ ต้นทุนจะอยู่ที่ เจ็ดบาทหกสิบสอง สตางค์ครับ
อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเอาไปทำขายแบบจิ้มกับลูกชิ้นนะคะ หรือว่าจะไปใส่ถุงนะคะ ขายเป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นเป็นถุงๆก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าน้ำจิ้มสูตรนี้ยังไม่ค่อยมีใครทำขายนะ ที่เคยเห็นเนี่ยก็จะมีแค่เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นที่เป็นสูตรมะขามเปียกบ้างนะคะ เป็นสูตรพริกสดพริกแห้งอะไรต่างๆพวกนั้นนะคะ แต่ว่าสูตรที่เป็นแบบคล้ายๆน้ำจิ้มลูกชิ้นศรีไทยเนี่ยยังไม่มีใครทำขายเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราทำขายเนี่ยโอกาสที่ทำออกมาแล้วจะขายดีก็มีอย่างแน่นอนเลยค่ะ
เดี๋ยวมาจิ้มน้ำจิ้มกันเลยนะครับ ปรุบ อื้อหือ
แต่ต้องบอกก่อนน้ำจิ้มลูกชิ้นศรีไทยจริงๆเนี่ยเขาจะไม่มีพริกเป็นเม็ดๆแบบเหมือนที่เชฟแว่นใส่เป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เราใส่เพราะว่าแบบเพื่อเพิ่มให้ดูน่ารับประทานมากขึ้นนั่นเองเนาะ
มาหม่ำพร้อมกันเลยนะครับ อืมหอมนะ รสชาติมีความคล้ายกันมากเหมือนตอนที่เรากินตอนเด็กๆเลยอะเหมือนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไม่ให้ครับ หยิบไม้ใหม่เลย
อ้าว
อืม ไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวฟ้องคุณผู้ชมเลย เอามาชิมด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ จัดการเชฟแว่นให้หน่อยค่ะ เอามาเร็วๆ นั่นแหละ นั่นแหละ เอาลูกนั้นมา
เอามามามา
อุ๊ย เราอยากบอกคุณผู้ชมนะว่า กลิ่นใช่มากๆอ่ะ คือกลิ่นเนี่ยใช่แล้ว กลิ่นชนะละ เดี๋ยวมาดูรสชาติว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืม เออจริง
เป็นไง เหมือนไหม
คล้ายมาก
ปิดกล้องได้ไหม
เราก็ไม่กล้าจะบอกว่ามันเหมือนเป๊ะเนาะเอาเป็นว่าคล้ายมากแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม คือแบบมีคนเยอะมากๆเลยนะ ที่ชอบทานลูกชิ้นสีไทยนะคะ แล้วก็คิดถึงรสชาติของน้ำจิ้มสีไทยเนาะ แต่ว่ามันหากินไม่ได้แล้วทุกวันเนี้ยนะคะ ซึ่งแบบพอเวลาไปกินเจ้านู้นเจ้านี้อ่ะที่มันมีความคล้ายๆเนี่ย แต่ก็ยังไม่คล้ายเท่านี้เลยนะ อันนี้คือรู้สึกเลยว่าคล้ายจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครทำลูกชิ้นขายอยู่นะ ลองเอาสูตรนี้นะคะไปเพิ่มนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีน้ำจิ้มหลายๆแบบเนี่ยก็ยิ่งเรียกลูกค้าได้ดีมากขึ้นเลยล่ะค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครยังนึกไม่ออกนะว่าแบบจะขายอะไรดีนะคะ อยากขายพวกลูกชิ้นแต่ว่ามันก็มีเจ้าอื่นขายกันอยู่เยอะแยะแล้ว ลองเอาน้ำจิ้มสูตรนี้ไปใช้ดูนะคะ จะได้แตกต่างจากเจ้าอื่น แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยขายดี และเป็นจุดเด่นของร้านเรานั่นเองค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าน้ำจิ้มในแต่ละเจ้านะ รสชาติแบบคล้ายๆกันหมดเลยนะ
อืม แล้วทุกวันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นหวานเหลือเกินนะคะ
อือฮึ
ยังไงฝากถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะ ที่เข้ามาดูเพจเรา ถ้าเกิดว่าจะทำน้ำจิ้มลูกชิ้นขายนะคะ หรือว่าอาหารใดๆก็ตามเนี่ย ขอร้องอย่าติดหวานกันเลยนะคะ ทุกวันนี้ติดหวานกันมากจริงๆ คือบางอย่างที่เราเคยกินตอนเด็กเรารู้สึกว่ามันไม่หวานขนาดนี้นะ แต่ว่าทุกวันนี้คือหวานหวานนะคะ ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยค่ะ อย่างเช่นคอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สน้ำอิตาเลียนโซดา คอร์สลอดช่องสายรุ้ง และคอร์สที่ฮิตมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งจะเป็นชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังฮิตอยู่ใน TikTok นั่นเองค่ะ นักเรียนเอาไปทำขายแล้วกลับมาบอกกันทุกคนเลยนะว่าขายดีมากๆ แล้วก็ลูกค้าชมว่าอร่อยทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่หน้า Facebook Fanpage ของเชฟแว่นค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ